สวัสดีครับ ก่อนพี่น้องสิไปเบิ่งคลิปความน่ารักของบอสนกกับน้องอ๊ะอาย มื้อนี้วันที่ 22 นี่มื้อเฮ็ดคลิปนะครับ พบกับหมอลำหลายคณะนะครับ วีรพงษ์ วงศิลป์นะครับ เสียงวิหค แล้วกะเสียงอีสานพี่น้อง เป็นกลุ่มปิดมื้อนี้ 159 บาทเด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 22 มื้อนี้ล่ะ เป็นกฐินสามัคคีบ้านตองหานะครับ อยู่บ้านพักหมอลำเสียงอีสาน แฟนคลับผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปเบิ่งหน้าเวที หรือว่าสิเบิ่งไลฟ์เบิ่งกลุ่มปิดก็ได้พี่น้อง 159 บาท คุ้มคักๆ โอ้ ได้เห็นหมอลำเสียงวิหค ได้เห็นหมอลำเสียงอีสาน แล้วก็ยังมีคุณพ่อวีรพงษ์ วงศิลป์ แล้วก็ลูกชายนี่ขึ้นบนเวทีพร้อม โอ้ย รับรองว่าคุ้มค่า คุ้มค่า ก็เลยมาแจ้งบอกพี่น้องว่าห้ามพลาดโดยเด็ดขาดเลยงานนี้ บอกเลยว่าคุ้มค่าสุดๆ อย่างแน่นอนพี่น้อง ส่วนเมื่อคืนนะครับที่ผ่านมาน่ะนะครับ งานอยู่หนองหานนี่ยกเลิก ย้ายที่แสดง แต่ว่าบอสนกเมื่อคืนก็พาทีมงานนะครับก็เฮ็ดกลุ่มคือเก่าล่ะพี่น้อง แต่ว่าขึ้นบนรถแห่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งไปชมบรรยากาศบางช่วงบางตอนเนาะพี่น้อง
อีหล่าเปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว ชื่อว่าจังไดบัดนี้ เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วชื่อว่าจังได
ผู้ดีปีจ้ะ ชื่อเข้าโรงเรียนข้อยชื่อว่าเดือนเพ็ญ แต่ว่าชื่อเล่นหมู่เอิ้นว่ากะปิ แม่ตั้งให้ย้อนโตดำ
จีหลี
แต่ก็ยินดีและภูมิใจ มื้อนี้ ผอ.เพิ่นขอลาไปงานแต่ง ก็เลยต้องแจ้งให้หยุดเรียนหยุดสอน จังแม่นดีใจพิเศษสะออน มื้อนี้สิฮ้องกะตาลงท่ง ว่าสิไปหาก้นปูอยู่ฟากภูฟ้า เอามาป่นให้อ้ายได้กินนำกัน ป่นไปดีๆ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น อ้ายจ๋ามาซอยปีแน่ กูนี่อีปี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 เจ็บหลาย กูนี่อีปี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 เกือบตาย มาเอาอีปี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 เจ็บหลาย ตายย้อนว่ากู
เอานี่
กูนี่อีปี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 เจ็บหลาย กูนี่อีปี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 เกือบตาย มาเอาอีปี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 แน่อ้าย สิฆ่าตัวตายย้อนว่ากู
นี่ปี ลูกคนที่ใจขาด
ซื้อเขาโรงเรียนคอยซื้อว่าเดินเป็น
จ้า
แต่ว่าซื้อเล่นหมู่เอิญว่ากะปี อีแม่ตั้งให้ย้อนโตดำที่มี แต่ก็ยินดีและภูมิใจ มื้อนี้พออเป็นขอลาไปงานแต่ง
งานบวช
ก็เลยต้องแจ้งให้หยุดเรียนหยุดสอนจังแม่ดีใจพิเศษสอน
เฮ้ย
มื้อนี้สิห้องกะตาลงทงว่าสิไปหาคนกูอยู่ฟางผู้ฟังเอามาปนให้อายได้กินนำกันบนไปดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอายจ๋ามาซอยพี่แน่ ปูนี่อีปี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 เจ็บหลายปูนี่อีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่อายอาจจะตายย้อนว่าปูนี่ปี
ปูนี่อีปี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 เจ็บหลายปูนี่อีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่อายสิ
สิขาดใจตายย้อนว่าปูนี่ปี
เอ้า
ว่าสิไปหาคนกูอยู่ฝากผู้ไปเอามาคนให้อายได้กินนำกันคนไปดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอายด่ามาซอยปีแน่
จ้าโอ้ยมีกี่บาท
ปูนี่อีปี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 เจ็บหลายปูนี่อีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่อายสิขาดใจตายย้อนว่าปูนี่ปี ปูนี่อีปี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 เจ็บหลายปูนี่อีปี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 เกือบตาย
มาเอาอีปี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 แน่อายสิ
สิขาดใจตายย้อนว่าปูนี่ปี
เฮ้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 
และนี่คือบรรยากาศค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ใหม่ๆสดๆร้อนๆกับความสนุกบนรถแห่น้องอาอายกับพ่อนกพงศกรพี่น้องมวลมวลจวดจวดจวด ย้ำอีกเที่ยนึงแล้วกันมื้อนี้นะครับวันที่ 22 ผู้ใดเบิ่งคลิปแล้ว อย่าลืมไปเข้ากลุ่มปิดเด้อพี่น้องเด้อเสียงวิหค เสียงอีสานแล้วก็ คุณพ่อวีรพงษ์วงศิลป์มื้อนี้งานบุญกฐินอยู่บ้านตองหา
อยู่ซื่อๆหนูเมีย